โอเคครับ หลังจากที่ผมเล่นมาสักแป๊บนึงแล้วแหละ ก็เล่นต่อจากคลิปที่แล้วก็ปลดล็อกฟังก์ชันนะเกือบหมดแล้ว ตอนนี้ก็เวล 19 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีลงทะเบียนครับ ก็ผู้เล่นก็เล่นไปก็ลงทะเบียนได้ ถ้าเป็น VIP 3 ก็จะได้รับรางวัล 2 เท่านะครับ เดี๋ยวลดเสียงนิดนึง โอเคครับ นี่ผมได้รับกล่องทองกลาง ได้รับทอง 10,000 ครับ ก็มาดูฟังก์ชันที่เปิดใหม่นะครับ ก็จะมีหินจิต หินจิตนี่ก็จะเป็นบอสนะครับ ก็คือเราไปเก็บหินจิตมาแล้วเราก็มาแลกเนี่ยครับตราต่างๆ พอได้ตรามาแล้วเราก็จะได้ค่า status นะครับ ซึ่งก็มีทุกอย่างเลย มี Def มี HP มี HP มากขึ้นกว่าเดิม <laughs> มี Attack ครับ ก็จะมีเยอะมากครับ มีหลาย status ให้เราเลือกตามที่เราอยากจะเลือกไป เป็นผลึกมอนนะครับ มี Attack มี Def มี HP 3 อย่าง แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาครับ ผลึก ฟังก์ชันผลึกนี้ก็จะเป็นการรวบรวม rune นะครับ เอาไปใส่ใน item เดี๋ยวผมจะลองดูผมมีอะไรบ้าง มีอันเดียวผมรวมไม่ได้เนี่ย ผมรวมไปหมดแล้ว โอเคครับ พอรวมเสร็จเราก็มาใส่ในอุปกรณ์ครับ นี่กดที่ rune ครับ พอเราปลดล็อกเนี่ยเหมือนผมจะปลดล็อกนี่ใช่ไหมก็ต้องมีหินเจาะ ก็กดปลดล็อกไป เราไม่มีหินเจาะก็ปลดล็อกไม่ได้ อันนี้ปลดล็อกแล้วยัง พอเราปลดล็อกเสร็จครับ เราก็ใส่เหมือนที่ผมใส่ไปเนี่ย เห็นป่ะ ก็ใส่ได้ เดี๋ยวผมตีบวกก่อน ไม่ได้ตีบวกของเลย ตีบวกก็ใช้หินบวกครับ ผมมีอยู่ 12 อันนะ มีโอกาสแตกด้วยเนี่ย ลองดูกันจะบวกได้เท่าไหร่ อันนี้ยังโอกาสสำเร็จ 100% ครับ 90% ละโอเค เหลือ 85% ยังเหนียวอยู่ครับ ยังเหนียวอยู่ 80% ครับ 75% 65% ครับ 60% ครับ ล้มเหลว อ๋อ ไม่ลดนะ 60% ล้มเหลวก็ไม่ลด บวก 7 เหมือนเดิม จะได้ไหมเนี่ย 3 รอบแล้ว 60% โอเคครับ 55% ลองดู ติดที่ ขอ อีกทีนึง โอ้ ไม่ติดครับ ก็ได้แค่นี้แหละครับ ได้บวก 8 นะ โอเคครับ ต่อมามาที่ skill ซึ่งผมก็ นี่ skill ผมได้ใหม่มาหลายอย่างนะ เป็น combo กับแทงดินก็เป็นแทงดิน EX ก็จะเป็น skill กดต่อเนื่องครับ ก็จะทำให้ผม skill ได้แรงขึ้นนะ 2 ที โอเคครับ เดี๋ยวก็ มาดูอันต่อไปครับ การ์ด ระบบการ์ด นี่เราจะได้มาจากการที่เราไปตีด่านบอสนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเข้าไปด่านบอสไปตีกัน กดขวามือบนครับ ด่านบอส นี่ เข้าไปตีแล้วพอเราได้การ์ดรวบรวมมาเปิดแล้วก็จะได้ status เพิ่ม นี่ skill ครับ skill แรกก็ไม่มีอะไรมากไฟธรรมดาครับ หลบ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  skill ที่2ครับ skill ดินพอกด2ทีก็จะเป็นนี่ แล้วก็ skill น้ำแข็งครับ ชนะแล้ว ง่ายดายจริงๆ ถ้าผมกด quest เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อนแล้วกันตีบวก5ครั้งครับ เลขพีไป quest ประจำวันตรงนี้เราควรจะทำให้ผ่านหมดนะวันหนึ่งก็เหมือนเกมทั่วไปเลยพอเราผ่านหมดเราได้ EP ตันก็โอเควันหนึ่งก็ไม่มีอะไรครับ ต่อมาครับ พอเราผ่านนั้นมาเราก็จะได้การ์ดนะ โอเคครับต่อมาระบบตรา ที่เราสวมใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นตรา Attack ขาวก็คือจากการ์ดนี่แหละ เปิดแล้วก็จะได้ ตรา Attack ขาวตรา Def ขาวครับผม ใส่การ์ดไปเห็นไหมเราก็จะได้มา ซึ่งตอนนี้การ์ดผมหมดแล้วผมใส่ตรา Attack ไปแล้วกัน2อันตีแรงๆดูที่ตัวละครกัน ไม่มีอาวุธให้นะเกมนี้ หรือว่ายังไงหรือผมยังไม่เจอถึงทีก็ไม่รู้เหมือนกัน แฟชั่นครับ Evo นี่ Evo จะปิ้นหรือจะวิสาดก็ได้โอ้ยเวล30ครับ ซึ่ง น่าลองมากเดี๋ยวก็จะเล่นให้ถึงเวล30แล้วก็จะมาอัปเดตแล้วกัน มาดูกิจกรรมกันครับกิจกรรมที่ผมบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ สุ่มการ์ดครับ สุ่มฟรีแล้วกันลองสุ่มฟรีดู เปิดไปดูค่า status ได้การ์ดขาวงั้นแน่นอนอยู่แล้วครับการ์ดขาวเป็นปกติ การ์ดราชาอยากได้เนี่ยน่าจะเพิ่ม status เยอะ ได้การ์ดขาวก็ลองไปใส่กันครับ เป็น HP แล้วกัน เรียบร้อย ต่อมาไปดูที่แฟชั่นครับ โอ้แฟชั่นก็จะต้องเป็น หมวกบอสนะ ก็ต้องไปตีบอสนะ กิจกรรม เรามาดูชุดแฟชั่นดีกว่าว่าสวยแค่ไหน ชุดนักสำรวจ ก็จะมีค่า status ให้ด้วยนะครับซึ่งก็เยอะพอดูเลยผมว่า ชุดแฟชั่นน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ที่สำคัญเลยทีเดียว ไปดูชุดหลังๆโอ้โหมีเยอะมากนะครับชุดแฟชั่น Stormtrooper SK Goblin Alice กัปตันอเมริกาครับอย่างโหด โอ้โห HP 4,900 อ่ะ Soul Keeper ชุด summer ก็มา ถือว่าชุดแฟชั่นเยอะมากนะ เกมนี้ผมว่า ออนไลน์ก็ได้รับรางวัลครับ กดปุ๊บ เวลา 5 นาทีเราก็จะได้รับใหม่ ก็ดีนะ ระบบเงินทุนครับ ก็เราเติมเงินนะ ให้ได้ VIP 4 ขึ้นไปแล้วเราก็จะมากดซื้อได้ แต่ละวันเราก็จะได้เลย ปกติ เกมหลายๆเกมนี่คือเราต้องอัพเวลใช่ไหมถึงจะได้ แต่นี่คือจะได้เป็นวันเลย ก็จะง่ายมากเลย ก็เติมให้คุ้มก็ VIP 4 ไปครับ เติมให้โหดก็ VIP 10 ไปเลย ก็จะได้เพชรตามนี้เลย ที่เขาบอกไว้ครับ อะไรเนี่ยไป MBK ไปสยาม ลองว่าไปดูสิ แบบเมืองยังไม่ค่อยเจออะไรทีนะ คนก็เยอะนะครับเนี่ยตี 5ยังคุยกันอยู่เลยยังแอดเพื่อนสูงสุด ตอนนี้สูงสุดเวล 32 โอ้โห อัพไวกันมากครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นให้ถึงเวล 35 บ้างนะ แล้วก็จะมาอัปเดตกันว่าจะเปลี่ยนเป็นอาชีพไหนแล้วก็จะมีอะไรบ้าง โอเคครับ